วิด-19 ในสหรัฐอเมริกายังคงน่าห่วงนะคะ ล่าสุดพบว่ารัฐในภาคตะวันตกและภาคใต้ที่อัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เป็นคนหนุ่มคนสาว คุณสวรักษ์จริงๆ บางประเทศเนี่ยเขามองกันไปถึงว่าถ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อ Bear ผมแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอชื่อคุณนิ้งหน่อง
บ้านคุณอยู่ที่ไหน ว่างผมจะรีบไป ต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา
แล้ววันนี้ผมได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษ เพื่อที่จะขอเธอเป็นแฟนครับ
โอ้ยทำไมนานมาจังเนี่ยพวกแกสองคนหิวแล้วเนี่ยหิวข้าว
คุณนิ้งหน่องครับ คุณนิ้งหน่องหมีใหญ่ครับ คุณนิ้งหน่องครับ ผมว่าเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับคุณนิ้งหน่อง มัน <laughs> ถึงเวลาที่ ผมต้องขอคุณ เป็นแฟนแล้วครับ
คือแบ
ครับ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 ผม
คือแบ
ครับ
คือ ขอบคุณนะแบ
ครับผม
สำหรับหมีใหญ่น่ะ แต่ว่าเราสองคนอ่ะเข้ากันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ่า
แล้วก็เราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะ
อ่า
ขอบคุณนะหมีใหญ่
ครับ
บ๊ายบาย
คุณนิ้งหน่องครับเดี๋ยวก่อน
เอ้า อะไรวะ อ๋อ เพราะไอ้ฝรั่งดองนั่นนี่เอง มันเลยทำให้คุณนิ้งหน่องไม่สนใจคนหน้าตาดีแบบเรา มึงจะประกาศศึกกับกูใช่ไหมฝรั่ง มึงโดนแน่ มึงโดน
ต่อตาย
ฝรั่ง มึงเจอกูแน่ น้ำปลาล้วนๆ เสร็จกู ฝรั่ง
เฮ้
เอ้า อะไรวะ มึงเข้าห้องน้ำมาไม่ล้างตูดเหรอ ไม่น่าใช่ เอ๊ะ อะไรวะ ทำไมเขาถึงลุกนะ โดนแล้วกู
คุณนิ้งหน่องครับ คุณนิ้งหน่องขอโอกาสอีกรอบได้ไหมครับ
ขอโทษนะ Bear คือเราไม่ได้ชอบนายอะ
อีกรอบเดียวครับ
เรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะเราไปกันนะ
คุณนิ้งหน่องครับ
บ๊ายบาย
คุณนิ้งหน่องครับคุณนิ้งหน่อง
เฮ้ยมึง นิ้งหน่องหายไปไหนวะ เฮ้ยไอ้ฝรั่งนั่นอีกแล้วเหรอ ไม่มาเรียนที่นี่ไงวะมึง เออนั่นดิจะติดปะวะ ไปเถอะ
เอ้า อะไรของพวกมันวะ เขาจะมาเรียนที่นี่ก็เรื่องของเขาปะ อืม เออไอ้ฝรั่งก็เหมือนกัน แมสอะไม่ใส่แล้วมั้ง ว่าแล้วก็ ใส่หน่อยก็แล้วกัน เป็นตัวอย่างที่ดี เออ ใส่เรียบร้อย เรียบร้อยละ อ่ะอ๋อ เออ มีแมสอีกอันนี่ว่า สะอาด ใหม่ เอาไปให้มันแล้วกัน
ล่าง ล่าง เดิน ใส่แมสไหมแมส ใส่แมสไหม แมส รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหม แมสรู้จักไหม เออใส่ แมสนี่ใส่ เออแค่นั้นแหละ พูดไทยได้ไหมพูดไทย พูดไทยได้ไหม อะไรของยายเนี่ยใส่แมสแล้ว ไร้มารยาทจังเลยตัวนุ้ย เออพูดไทยได้ไหม พูดไทย
สุดท้าย ผู้หญิงก็ไม่ได้